ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้จะเอ่อจะโชว์การทำงานของ HydroPaint สี่ช่อง นะตัวนี้เราทำ มาหลายตัวแล้ว ช่วงนี้เห็นฝนมันตก น้ำมันจะท่วมบ่อยๆ ก็เลยจะทำเล่นดู เป็น three in one เล่นบนบกบนสนามหญ้า ได้หมดนะฮะ อากาศในน้ำ ครับ อันนี้ผมใช้มอเตอร์พันสองพีค ใบสิบคูณหกเลย ฮะน้ำหนักอยู่เฉลี่ยอยู่ตอนนี้ น่าจะอยู่ประมาณสามขีดยังไม่ได้ชั่ง ทำมาหลายลำ แต่ลำนี้เพิ่งเสร็จเมื่อกี้เนี่ย เลยเอาออกมา test ดู อันนี้ขอ test ที่เอ่อ แค่วิ่ง หน้าบ้านนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวจะมีคลิปหน้า จะทำการบินแล้วจะลงน้ำด้วย ครับ อันนี้ก็ใช้ ของถูกๆฮะ สี่ช่อง ครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ผมจะใช้อยู่ประมาณ ตัวนี้พันสาม บวมแล้วฮะ มาทดลองดูก่อน ครับ อันนี้จะเป็น rudder โอเค จะดูการทำงานของ HydroPaint ลำนี้ ครับ rudder ซ้ายขวานะครับ rudder ซ้ายขวา นี่ชัดเจนกว่า ถ่ายคนเดียวฮะยุ่งยากหน่อย aileron เนาะ aileron อันนี้ indicator up down โอเคนะครับ ถ่ายคนเดียว ปาดเปรียวดีครับใช้ได้ นี่วิ่งบนบก ถ้าเป็นสนามหญ้านี่โอเคที่สุดแล้ว เพราะสนามหญ้าแถวบ้านผมมันไม่ค่อยมีฮะตอนนี้เขาเริ่มจะทำนากันละ อันนี้ก็มาถ่ายให้ดูการทำงานเฉยๆสนุกดีครับตัวนี้ลองทำเล่นกันดูทำง่ายมากฮะโฟมห้ามิล ผมอัดห้ามิลเล่นได้เลย ฮะ ผมค่อนข้างจะถ่ายยากนิดนึงเพราะว่า ใช้โทรศัพท์ถ่ายฮะเล่นคนเดียว การทำงาน ตาร์ทดิ โอเคครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะให้ลองในน้ำบนอากาศนะฮะ ขอบคุณมากครับ